เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า Hyundai H-1 รถตู้อเนกประสงค์แบรนด์เกาหลีนะครับจาก HYUNDAI น่าจะค่อยๆทำตลาดน้อยลง เพราะว่าการเข้ามาหรือว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ HYUNDAI STARIA นะครับรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีแนวทางการดีไซน์แนวทางการออกแบบที่สุดหรูและก็ดูล้ำสมัยมากๆ เรียกว่าเป็นคู่แข่งกับเกียร์คานิวาลโฉมใหม่อย่างแน่นอนครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับหลังจาก HYUNDAI STARIA เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 13 เมษายน หรือว่าในวันสงกรานต์บ้านเรานะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นในพรีวิวหรือว่าในรีวิวกันไปบางช่องแล้วนะครับ ว่ารถยนต์รุ่นนี้มีสไตล์การออกแบบที่หรูหราและก็ทันสมัยมากๆนะครับ ดูจากดีไซน์ดูจากแนวทางการออกแบบต้องบอกเลยว่าเป็นรถตู้อเนกประสงค์ที่ล้ำสมัย หลังจากที่ HYUNDAI STARIA โฉมใหม่นะครับ เปิดตัวในตลาดโลกเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดรถยนต์รุ่นนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งปลายปีนี้เป็นที่คาดการณ์กันว่า Hyundai Motor ประเทศไทยจะนำ HYUNDAI STARIA นะครับมาอวดโฉมในงาน Motor Expo อย่างเป็นทางการแน่นอนนะครับ แม้ว่าในช่วงเปิดตัวแรกๆอยู่ตอนนี้ยังเป็นรุ่นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการทำตลาดในเรื่องของการประกอบ หรือว่าในเรื่องของการดีไซน์ในตำแหน่งพวงมาลัยขวานะครับคาดว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า HYUNDAI STARIA รุ่นนี้ก็จะมีรุ่นพวงมาลัยขวาเข้ามาทำตลาดอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาลงรายละเอียดของ HYUNDAI STARIA นะครับว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรียกว่าการทำตลาดทั้งดีไซน์ภายนอกภายในนะครับฉีกแนวแล้วก็ดูแตกต่างจาก HYUNDAI H-1 โฉมที่แล้วอย่างสิ้นเชิงครับ เริ่มต้นกันที่มิติตัวรถของ HYUNDAI STARIA นะครับ HYUNDAI STARIA รุ่นใหม่ก็จะมีระยะฐานล้อที่ยาวถึง 3,273 มิลลิเมตร โดยมีมิติตัวถังยาวถึง 5,253 มิลลิเมตร และกว้าง 1,997 มิลลิเมตร ส่วนมิติความสูงของตัวรถนั้นอยู่ที่ 1,990 มิลลิเมตรครับ เมื่อเทียบกับสัดส่วนมิติตัวรถโดยรวมกับเกียร์คานิวาลโฉมใหม่ที่เปิดตัวและก็จำหน่ายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติความกว้างความยาวความสูงรวมทั้งระยะฐานล้อนะครับ HYUNDAI STARIA ก็จะมีมิติที่ใหญ่กว่าค่อนข้างชัดเจนครับ หน้าตาภายนอกของ HYUNDAI STARIA มีการออกแบบที่ดูล้ำสมัยมากๆ เส้นสายดูคล้ายกับยานอวกาศ เมื่อเทียบกับ Toyota Estima ก็จะมีความคล้ายกันสำหรับด้านหน้าที่มีความลาดเทครับ แต่จุดที่เข้ามายกระดับความล้ำสมัยและก็ความน่าสนใจสำหรับ STARIA รุ่นนี้ก็คือการติดตั้งไฟส่องสว่างกลางวันหรือว่าไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสายสวยงามจากฝั่งซ้ายสุดมาจนถึงฝั่งขวาสุดนะครับ ดูล้ำสมัยคล้ายๆกับยานอวกาศครับ นอกจากนี้ก็ยังติดตั้งไฟด้านหน้าใหม่ เป็นไฟด้านหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED เป็นไฟดีไซน์ทรงเหลี่ยม โดยย้ายตำแหน่งนะครับ จากเดิมที่จะอยู่สูงแล้วก็ย้ายมาบริเวณกันชนด้านหน้านะครับ โดยในรุ่นท็อปสุดแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ก็จะให้ความหรูหรามาอย่างเต็มที่ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะครับ ฝั่งละ 6 ดวงทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ LED ทรงเหลี่ยมทั้งหมดครับ ส่วนรุ่นรองลงมานะครับ ก็จะติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบ 4 ดวงเท่านั้นครับ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับรายละเอียดในรุ่นท็อปและก็รุ่นรองท็อปครับ มาดูแนวทางการออกแบบด้านข้าง ด้านข้างติดตั้งพื้นที่ของกระจกมีขนาดใหญ่นะครับ ให้ความรู้สึกโอ่อ่ากว้างขวางเมื่อนั่งอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ จะเห็นได้ว่ากระจกรอบคันมีกระจกที่เป็นบานขนาดใหญ่รอบคันนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยแล้วก็ยังให้ความรู้สึกกว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ดูโอ่อ่าด้วยครับ ส่วนรายละเอียดของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายต้องบอกว่าดูหรูหราล้ำสมัยมากๆ เป็นไฟท้ายแนวตั้งที่เรียกว่า Parametric Design นะครับ เป็นไฟท้ายที่มีดีไซน์เหมือนกับรุ่น Ioniq นะครับ เรียกว่าเป็นไฟที่มีความสวยงาม แล้วก็หรูหราทันสมัยเป็นไฟท้ายแบบ LED ครับ ด้านการออกแบบภายในห้องโดยสารของ HYUNDAI STARIA ได้รับการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะภายในได้รับแรงบันดาลใจมาจากการออกแบบเล้าบนเรือยอชต์หรือว่าบนเรือสำราญนะครับ เรียกว่ามีความหรูหราทันสมัยมากๆครับ มาตรวัดเรือนไมล์ชุดควบคุมเครื่องเสียง ชุดควบคุมอุณหภูมินะครับ เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด เรียกว่าเป็นแบบ Full Digital เลยทีเดียวครับ ใส่ความหรูหราทันสมัย แล้วก็เป็นชุดควบคุมที่มีความน่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับรายละเอียดการตกแต่งภายในโดยสารของ STARIA คันนี้ครับ บริเวณแผงมาตรวัดเรือนไมล์หรือว่าแผงแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ เป็นจอ LED ขนาด 10.25 นิ้วครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีจอ Infotainment นะครับ ซึ่งเป็นจอที่จะรวบรวมการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงระบบปรับอากาศ แล้วก็ชุดควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ เป็นจอ LED ขนาด 12.3 นิ้วติดตั้งเอาไว้ด้วยครับ รวมถึงนะครับยังมีปุ่มชุดควบคุมต่างๆ เอาไว้บริเวณใต้จอนะครับทำให้สะดวกต่อการควบคุม แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยครับ ด้านความบันเทิงนะครับยังติดตั้งลำโพง Bose มาให้รอบคันนะครับทำให้เครื่องเสียงในรถคันนี้นะครับให้ความหรูหราและก็สุนทรีมากๆครับ รวมถึงนะครับภายในห้องโดยสารยังสามารถปรับแต่งไฟได้มากถึง 64 เฉดสีด้วยกันครับ มาถึงในส่วนของเบาะนั่งนะครับสำหรับ HYUNDAI STARIA ก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 3 รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับเป็นรุ่นพรีเมียม 7 ที่นั่งจะมาพร้อมกับเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ Premium Relax Seat นะครับซึ่งเป็นระบบที่จะสามารถปรับเอนนอนด้วยระบบไฟฟ้าแบบ one touch นะครับในขณะที่รุ่นพรีเมียม 9 ที่นั่งนะครับเบาะนั่งแถวที่ 2 เป็นแบบ Captain Seat สามารถปรับแยกออกจากกันแล้วก็หมุนได้ 180 องศานะครับสะดวกสบายโดยเฉพาะเบาะนั่งแถวที่ 2 แล้วก็เบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับสามารถปรับเปลี่ยนให้มาเป็นห้องประชุมเล็กๆได้ด้วยครับ สำหรับในรุ่น 11 ที่นั่งก็จะได้รับการจัดวางเบาะนั่งเพื่อจะให้จุผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่ครับ ด้านรายละเอียดของเครื่องยนต์ใน HYUNDAI STARIA ก็จะมีให้เลือก 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Turbo ขนาด 2.2 ลิตร VGT นะครับ ซึ่งมีการปรับปรุงให้มีแรงม้าสูงสุด 177 แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 431 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกันกับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะนะครับ สามารถเลือกได้ทั้ง 2 รูปแบบครับ โดยในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ได้รับการเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในรุ่นเกียร์อัตโนมัติอยู่ที่ 10.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ได้รับการเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเอาไว้ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรเช่นกันครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินรหัส G6D2 ขนาด 3.5 ลิตร MPI นะครับ ซึ่งให้กำลังสูงสุด 272 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 331 นิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะนะครับ มีเกียร์ให้เลือกเพียงรูปแบบเดียว โดยเฉพาะเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ได้รับการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นการฉีดจ่ายน้ำมันในระบบ Direct Injection นะครับ รวมทั้งการปรับปรุงวาล์วไฮดรอลิกใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับชุดคลัตช์แบบ torque converter นะครับ ก็ยังได้รับการปรับปรุง และก็พัฒนาให้มีอัตราสิ้นเปลืองต่ำ แล้วก็มีการตัดต่อกำลังที่นุ่มนวลด้วยครับ รายละเอียดของช่วงล่างใน HYUNDAI STARIA มีการออกแบบหรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างจาก HYUNDAI H-1 ชัดเจนครับ โดยเฉพาะ HYUNDAI STARIA ได้รับการออกแบบดีไซน์ห้องโดยสารนะครับ หรือว่าดีไซน์ตัวรถแบบ monocoque เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงล่างหลังก็จะเป็นแบบอิสระ multi-link นะครับทำให้รถคันนี้นะครับมีความนุ่มนวลสูงนะครับ แล้วก็มีการยึดเกาะถนนที่ดีด้วยครับ ในด้านระบบความปลอดภัยนอกจากระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่ติดตั้งมาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะครับ รวมถึงการติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกล้อง blind spot หรือว่ากล้องที่จะคอยเตือนนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ที่จะคอยเตือนจุดอับสายตา รวมทั้งการหลีกเลี่ยงการชนด้านหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์คอยแจ้งเตือนเมื่อเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะชนด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังติดตั้งระบบป้องกันการออกจากรถเมื่อมีรถวิ่งมาด้านข้างนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ รอลุ้นกันได้เลยครับสำหรับในปลายปีนี้ HYUNDAI STARIA ก็จะนำมาโชว์นำมาอวดโฉมพร้อมกับจำหน่ายในบ้านเราอย่างแน่นอนทันทีที่พวงมาลัยขวาเริ่มประกอบแล้วก็เริ่มผลิตออกมานะครับ HYUNDAI ประเทศไทยก็น่าจะนำรถยนต์รุ่นนี้มาโชว์แล้วก็จัดแสดงภายในงานต่างๆรวมทั้งยังจัดจำหน่ายแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคนะครับได้จองเป็นเจ้าของหรือว่าได้จับจองมาลุ้นกันอีกครั้งนะครับว่า HYUNDAI Motor ประเทศไทยจะนำดีไซน์รูปแบบไหนบ้างไม่ว่าจะเป็น 7 ที่นั่ง 9 ที่นั่งหรือว่า 11 ที่นั่งรวมทั้งเครื่องยนต์นะครับทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินไปลุ้นกันอีกครั้งครับว่า HYUNDAI Motor ประเทศไทยจะนำรถรูปแบบไหนมาจัดแสดงหรือว่ามาจำหน่ายในบ้านเราครับ